นึงเขาบอกว่าถ้าเกิดโควิด -19 หายไปเขาอยากจะให้คุณชนะเนี่ยพาไปทานอาหารญี่ปุ่นหน่อย
ได้เลย
ดิฉันก็เลยจะแนะนำเมนูอาหารญี่ปุ่นแต่เป็นญี่ปุ่นแบบลูกครึ่ง
อืม
อ่ะ
ญี่ปุ่นเด้อ
จ้า
ญี่ปุ่นอีสานไง
ฮะ ญี่ปุ่นเด้อ
เอ้ย
ญี่ปุ่นเด้อญี่ปุ่นผสมอีสานค่ะดูเหมือนเอ๊ะจะเข้ากันหรือไม่เข้ากันแล้วเมนูญี่ปุ่นผสมอีสานนั้นจะออกมาเป็นยังไงไปดูเลย
จ้า
นี่ใครอยากจะหาเมนูแปลกๆนะคุณแนะนำให้แวะมาที่ร้านนี้ชื่อว่าร้านโวยวาย
อุ้ย
เดี๋ยว
<laughs> คุณจะวายวายทำไม
ก็เขาชื่อร้านโวยวายอ่ะเนี่ย
เออ
เอ้า
ไปถึงทำยังไงคุณชนะ
จริงๆด้วย
โวยวายก่อนเลย
โวยวายก่อนเลย <laughs> ชื่อร้านโวยวายคาเฟ่นะคะตั้งอยู่ที่ถนนศรีหราชเดโชชัยตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองจังหวัดบ้านคุณชนะ
พิษณุโลก
ถูกต้องที่นี่เขามีเมนูอาหารอร่อยอร่อยหลากหลายเมนูเลยนะจริงๆแล้วช่วงนี้เป็นฤดูกาลด้วยเขาก็เลยมีเมนูพิเศษนั่นก็คือ
ว้าว
คือ
ซูชิไอ้มดแดง
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
ซูชิไอ้มดแดงกินไม่ได้
เป็นยังไงอ่ะ
ซูชิไข่มดแดง
อันนี้ดี
อ๋อ
ซูชิอะไรแล้วมารวมกับไข่มดแดงได้ยังไง
เออ
คือทางร้านเนี่ยเขาคิดค้นแล้วก็ดัดแปลงสูตรด้วยการเอาข้าวเหนียวค่ะ
เออ
อืม
ข้าวเหนียวมาทำเป็นข้าวปั้น
ไม่ใช่ข้าวญี่ปุ่นนะเป็นข้าวเหนียว
ไม่ใช่ข้าวญี่ปุ่นค่ะเป็นข้าวเหนียวไทยบ้านเราเนี่ยแหละแล้วมาพันห่อด้วยสาหร่ายเห็นไหม
โอ้
ค่ะ
เออ
จากนั้นเขานำไข่มดแดงอ่ะไปปรุงกับน้ำยำคล้ายๆลาบอ่ะ
เออ
คล้ายๆก้อยโอ๊ยน้ำลายกลืนน้ำลายก่อน
ครับ
ค่ะ
คล้ายๆก้อยไข่มดแดงอ่ะ
เออ
นั่นแหละเขาบอกเป็นสูตรเด็ดของร้านแล้วก็มาท็อปโปะบนหน้าข้าวเหนียวอีกทีหนึ่งซึ่งเมนูนี้เขาบอกว่า1ปีหาทานได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือช่วงเมษายนจนถึงช่วงนี้ใกล้จะหมดแล้วคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นช่วงที่มีไข่มดแดงอยู่เนาะ
ครับ
มันก็เตรียมจะหมดแล้วล่ะใครที่อยากกินอยากทานเดี๋ยวจะแนะนำให้แล้วกันนะ
อืม
ส่วนเรื่องของรสชาติบอกไปเลยคือปกติเราจะเคยทานพวกเป็นซูชิไข่ปลาแซลมอน
ค่ะ
ซูชิไข่กุ้งแต่อันเนี้ยซูชิไข่มดแดง
ใช่
อ่า
ลูกค้าที่เขามาชิมเนี่ยติดอกติดใจแล้วก็บอกว่าอร่อยแบบลงตัวมากเลยอ่ะเพราะว่ามันมีรสชาติแบบครบรสเลยเปรี้ยวหวานเผ็ดจัดจ้านในเวลาเดียวกันนะคะแล้วเขาก็จะมีชาเขียวที่ทางร้านเสิร์ฟมาให้คู่กัน
ครับ อ๋อนี่ มีชาเขียวด้วยเหรอ
มีชาเขียวด้วยเสิร์ฟมาแบบฟินมากเลยเหมือนเราได้ไปทานอาหารญี่ปุ่นแบบพรีเมียมอะค่ะ
ครับ
เอาเป็นว่าใครที่อยากจะลิ้มลองรสชาติความแปลกใหม่นะถ้ามีโอกาสนะคุณชนะคุณลองไปทานดูอยู่พิษณุโลกเนี่ยนะตามไปลิ้มลองกันได้นะคะทางร้านเขาจะขายชุดละ100
จ้ะ
บาทก็คือ100 บาทมีทั้งหมด3คำแบบนี้
ค่ะ
นะ100 บาท3คำร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 6 โมงเย็นหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยที่ร้านอะไร
อ๋อนี่ไง นี่เลย
โวยวาย
โวยวายคาเฟ่
โวยวายโวยวาย
ค่ะ
เดี๋ยวทำไมต้องโวยวายขนาดนั้นมันชื่อร้านเขาเอง
ก็ร้านเขาชื่อร้านอะไร
เออ
โวยวายคาเฟ่คุณชนะ
ผมกลัวนะคุณผู้ชมที่อยู่พิษณุโลกแล้วไปทานร้านนี้ไปถึงโวยวายโวยวายมันจะไม่ได้กินน่ะ
ไปแบบไม่ต้องโวยวายแต่ไปที่ร้านโวยวายคาเฟ่
โอ้
เออเห็นไหมเห็นไหมอุ้ยดีบ้านคุณมีของดีๆเด็ดๆมากมาย
Okay. คนก็ดี
ยกเว้นคุณ
คนก็ดี
ดีทุกคนเลยยกเว้น
เอาน่ะเอาน่ะอย่างน้อยตลอดข่าวเราก็นำสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมนะคะ